ค่ะ สวัสดีลูกค้าซันออโต้เซ็นเตอร์ทุกท่านนะพี่นะวันนี้อยู่กับน้องรัฐอีกแล้วนะคะ แล้วก็ลูกค้าผู้น่ารักทั้งสองคนเลยนะคะ วันนี้คุณพี่เขามารับรถนะฤกษ์งามยามดีค่ะลูกค้าค่ะคุณพี่ขาแนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อปุ้ยค่ะ
พี่ปุ้ยค่ะพี่ปุ้ยชอบไหมถูกใจรถไหมคะ ได้รถไปสวยๆเลย
ถูกใจค่ะ
ถูกใจเนาะ
พนักงานก็บริการดีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ปุ้ยขาแล้วได้ของแถมไปเยอะไหมสำหรับ
ได้ของแถมอ่าทุกอย่างเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ทำให้ทุกอย่างเลยค่ะ แถมให้ทุกอย่างในรถคันนี้หมดเลยค่ะ
อ่า อ่าพี่ปุ้ยค่ะถ้ามีโอกาสจะแนะนำเพื่อนแนะนำคนรู้จักมาซื้อรถที่นี่อีกไหม
เอ่อถ้ามีเพื่อนก็สนใจก็แนะนำมาที่นี่ค่ะ บริการดีแล้วก็มีโปรโมชั่นหลายอย่างแถมหลายอย่างค่ะ
อ่าสี่พันกว่าบาท
วางดาวไปแค่สี่พันกว่าบาทเท่านั้นค่ะออกออกรถได้เลยค่ะ
สี่พันกว่าบาทเท่านั้นใช่ไหม อ่าที่ลูกค้าต้องดาวเนาะพี่เนาะเพราะว่าในเรื่องของเอกสารการทำงานนะคะคุณพี่ขาอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่เนาะพี่นะแต่สามารถได้ในเรื่องของใช้เงินออกรถใช้เงินดาวน์แค่เพียง
ค่ะ
สี่พัน บาทนะคุณพี่ขาแล้วสุดค่ะมากสุดแล้วมากสุดแล้ว แล้วพี่เขาก็ซื้อคนเดียวด้วยนะใช้ชื่อแฟนซื้อซื้อคนเดียวนะคะไม่ใช้คนค้ำนะคะไม่ใช้คนค้ำเลยนะพี่นะซื้อคนเดียวได้นะคะนี่ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ซันออโต้ คัดรถสวย รับประกันซ่อมพร้อมขับ ต้องที่ ซันออโต้เซ็นเตอร์นะคะ